สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับ FNAF World นะครับ part นี้มากับ part ที่ 6 กันแล้ว เรียกได้ว่าเราผ่านกันมาหลายจุดมากแล้วนะครับ ซึ่งจุดนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วมั้งของเกมนี้ก็ว่าได้นะครับ ฉะนั้นในวันนี้ครับผมจะทำการไล่ตามหาตัวละครให้ครบให้ได้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะครบตอนไหนแต่ว่า จะพยายามหาให้ครบให้ได้ใน part นี้ทั้งหมดเลยแหละครับ ซึ่งมันอาจจะต้องใช้เวลานานมากๆ แล้วก็น่าจะมีการ skip กันแบบรัวๆกันเลยแหละครับ รวมไปถึงการไล่ตามหาเหล่า เขาเรียกว่าอะไรดี เหล่าชิปสีแดงที่ผมอาจจะพลาดไปด้วยนะครับ มันต้องมีสักจุดหนึ่งนั่นแหละ ที่ผมอาจจะพลาดไปแล้วก็มันทำให้ผมไม่สามารถไปเจอชิปสีแดงได้นะครับ ฉะนั้นในวันนี้ผมก็จะรวดหาไปด้วยเลยละกัน เพื่อใน part ต่อไปเนี่ยที่อาจจะเป็น part สุดท้ายในโหมด normal นะครับ ผมจะได้เล่นเคลียร์เกมให้ครบ แล้วก็ให้น้องๆหลายๆคนนะครับ สามารถ spoil ได้แล้วนั่นเอง เพราะว่าผมเห็นในคอมเมนต์เนี่ยคือเรียกได้ว่า อยากจะ spoil กันแบบหนักหน่วงกันมากๆ ฉะนั้นโอเค เดี๋ยวขออีกสัก part 2 part ก่อนละกันเนาะ ฉะนั้นอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำการฟาร์มตัวละครกันเลยดีกว่า ไป เฮ้ย มาว่ะ Pepper Pals เหรอ โอเค เอาหน่อยก็ได้ครับ มา มันน่าจะเป็นตัวที่โหดแหละ แต่ว่าผมยังไม่รู้ว่ามันโหดขนาดไหน ฉะนั้น ได้มาก่อนตัวหนึ่งครับ หลายๆคนพูดใน part ที่แล้วว่าให้เก็บชิปสีแดงที่ชื่อว่า Fury ด้วย ความจริงผมเก็บไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ แต่ว่าใน part นี้เนี่ยผมมาลองใช้ให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่ง ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเสียงโคตรดังนะครับ <laughs> ความแรงใช่แรงจริงๆ แต่ว่าเสียงโคตรดังครับ ฉะนั้นมันเหมาะกับการฟาร์มของอยู่แล้วด้วยนะ ฉะนั้นก็นั่นแหละครับตามนั้นไป แล้วก็เมื่อกี้ได้ Paper Pal เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ มี Prize Box มี Mystery Box แล้วก็Mimic Ball นะครับ ฉะนั้นก็อาจจะยังไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นัก เดี๋ยวไล่หาตัวละครอื่นกันต่อดีกว่านะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมกำลังคิดว่าคือพื้นที่นี้เป็นพื้นที่สุดท้ายแล้วจริงๆใช่ไหมครับ แต่ว่ามันยังมีพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งที่มันโหดกว่านั้น นั่นคือพื้นที่ที่เป็นโลกที่บิดเบี้ยวนั่นเอง ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอวาร์ปไปยังตรงนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ เข้าสู่โหมด glitch นะ แล้วไปสู้กับมอนในนั้นกันนะครับ ผมคิดว่า น่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับ และผมจะเดินวนแถวนี้ไล่ตามหาตัวละครกันไปละกันนะครับ โอเค ไป skip กันแบบรัวๆกันเลยแล้วกันครับผม ไป เฮ้ย เอาว่าตรงนี้ก็มีครับ ใน part ที่แล้วผมไล่หานะ แต่ว่าผมน่าจะเดินไม่นาน อ้าว ทำไมเก็บหีบอันนี้ไม่ได้ครับ มันเห็นชัดเจนแจ่งแจ้ง แจ่งแจ้งอะไรวะ มันเห็นชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วมันไม่ได้อะ แล้วเราต้องไปไหนครับ อ่ะ อะไรเนี่ย มาให้เสียเวลาอีกแล้ว มันใช้ alarm ว่ะ จะบอกว่าถ้าผมใช้โล่เนี่ย alarm ไอ้ skill alarm มันไม่สามารถทำงานได้นะครับ โคตรโกงเลย โอ้ ตัวอะไร Endo 02 เหรอ น่าสนใจครับ มาเดี๋ยวลองดูกัน จะโหดสักแค่ไหนเชียว อ้าว เรียบร้อย แสดงว่ามีตัวอย่างที่ผมคิดไว้จริงๆครับ คือไอเนี่ยมันโหดกว่าไอตัว Circus เมื่อกี้อีกนะครับ ฉะนั้นมันก็ต้องมีตัวที่โหดกว่านี้อย่างแน่นอน อันนี้คือ Speed Song Endo Army Neon War เหรอ ผมว่าน่าจะดีกว่าตัว Nightmare Freddy อีกนะครับ น่าสนใจนะครับ มี Speed Song ด้วย เดี๋ยวผมลองเอามาแทนตี้ที่2นี่ไหมตี้ที่2เนี่ยทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ผมจะมาแทน Phantom BB แล้วกันนะครับ เอาล่ะ Done Phantom Freddy มาบอก เอ้ยไปทำอะไรกับ Balloon Boy เหรอ ทำไม เดี๋ยว เอ้ย ตรงนี้มี อ๋อ มี glitch ตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็มี อ้าว มาขอลองหน่อยดิ ขอลองหน่อยสิ Endo Army อ๋อ มีเป็นลูกน้อง น่าสนใจแฮะ มันจะมาช่วยยิงเรานะครับหมายถึงช่วยยิงศัตรู Escape Key สิ เฮ้ย แล้วโอ้โห เป็นพันเลยนี่ เฮ้ย โอ้โห damage อย่างโหด เอาว่ะ น่าสนใจครับ อันนี้เรา ตรงนี้ไง นี่ไงครับ auto mimic ว่ะ ทำอะไรได้บ้างเอ่ย Mimic Ball Automatically Activated ไม่ฮะ <laughs> ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันทำอะไรได้บ้างนะไอ้ skill Mimic เนี่ยนะครับ ฉะนั้นตรงนี้น่าจะหมดละ เดี๋ยวผมต้องเดินกลับก่อน แต่ว่าไอ้หีบ2หีบเมื่อกี้ผมว่ามันต้องมีทางลับอีกแน่นอนเลย แต่ว่ายังไปไม่ได้เนี่ย อันเนี้ยไอ้2กล่องเนี้ยครับ มันยังไปไม่ได้หมายความว่าไงฮะ เดี๋ยวผมมาตรงนี้ก่อน โอเค ผมว่ายังไม่ต้องกลับดีกว่า ผมมาฟาร์มมอนตรงนี้เรื่อยๆดีกว่าครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องเอาตัว Endo 2 มาแทนในตรงนี้สักอันหนึ่งนะครับ น่าจะเอามาแทน Nightmare Freddy จริงๆ นั่นแหละนะครับ เพราะว่าEndo 02 ดูโหดจริงๆ นะครับ เรียกลูกน้องมาเยอะมากๆ โอเค มา เดี๋ยวเรามาลองฟาร์มกันต่อดีกว่าครับ ไป โดยหุ่น Animatronic ที่ผมได้ระหว่างที่ผมฟาร์มเนี่ย จะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันครับ ตัวแรกคือ Endo 01 ครับ ซึ่งก็เป็นตัวที่ดีเหมือนกับ Endo 02 เลยนะ เพราะว่ามันมี skill Endo Army เหมือนกัน ยิ่งไปกว่านั้นมันยังมี skill Power Song และ Armor Song นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ทีมนั้นมี damage ที่สูง และสามารถป้องกันได้ดีกว่าเดิมอีก ตัวต่อมาคือ Endo Plush ซึ่งเอาจริงๆแล้วผมคิดว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเก่งนะครับ เนื่องจากว่ามี skill ที่สามารถพึ่งพาได้เพียงแค่ Water Horse 2 เท่านั้น ซึ่งมันก็ต้องมีข้อกำหนดที่ต้องมีเลือดต่ำกว่าประมาณเท่านึงก่อน มันถึงจะสามารถใช้ได้นะครับ และตัวสุดท้ายคือ Nightmare Chica ซึ่งน่าจะเป็นหุ่น Nightmare Animatronic ที่แย่ที่สุดแล้วแหละครับ เพราะว่า skill แต่ละ skill เนี่ยพึ่งพาไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ มีแค่ Water Horse เท่านั้น ซึ่งมันก็ยังมีในตัวของ Toy Chica และก็ตัวอื่นๆอีกด้วยนะครับ ฉะนั้นอาจจะไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นัก แต่ว่าตัวหลังจากนี้ครับ เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ค่อนข้างจะใช้ได้ดีเลย จะเป็นตัวอะไรนั้น เดี๋ยวไปลองดูกันครับ มาว่ะ ตัวอะไร เฮ้ย นี่มัน Funtime Foxy นี่ฮะ โอ้โห ต้องเอาละ เอาจริงๆตัวนี้มาในภาค 5 นะฮะ แต่ว่ามาในเกมนี้ได้เฉย Pizza Wheels ตามด้วย Unscrew ไปครับ ตายไหมตาย ได้มาแล้วครับ ตัวนี้น่าจะโหดมากๆเลยแหละ Happy Jam Cosmic Song แล้วก็ Gift Box ครับ ไม่รู้เลยทำอะไรได้บ้างนะฮะ <laughs> เดี๋ยวลองซะหน่อยละกันนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้ตัว Pizza Wheel 2 เนี่ย น่าจะทำอะไรไม่ค่อยได้ละ ไม่ค่อยแรงละ เดี๋ยวผมจะเอา Funtime Foxy นะครับ แทนละกันนะฮะ เพราะว่าหน้าคล้ายๆกันด้วยนะ <laughs> โอเค ลองดูครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรา ลองสู้กับมอนนะฮะ นี่ผมมาฟาร์มประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ยังได้ตัวอะไรที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะ ดูหน่อยซิทำอะไรได้บ้าง Happy Jam Heal นะครับ Comic Song ปล่อยนั้นมา Gift Box ชุบ โอ้ น่าสนใจแฮะ โอ้ แรงใช้ได้เลยนะครับเมื่อกี้ น่าสนใจครับ โอเค ฉะนั้นผมไม่จำเป็นต้องใช้ skill Gift Box ก็ได้ใช่ไหม ผมก็ใช้ อันนี้เอานะครับ ใช้ skill ชุบเพื่อนเอาน่าจะง่ายกว่าหรือเปล่า หรือว่า ยังไงก็ต้องทำเผื่ออยู่ดี เพราะว่า ตัวเราอาจจะตายตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ อาจจะอย่างนั้นหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผม ขอทำการ ฟาร์มต่อแล้วกันนะฮะ เอามา เอ้ย พัชแทบว่ะ โอ้ ก็ไม่ได้อะไรหรือเปล่าตัวเนี้ย นี่เจอพลัง Endo Army ยิงรัวๆครับ ความจริงแค่เนี้ยไม่ต้องทำอะไรอ่ะแป๊บเดียวก็ตายแล้วเรียบร้อย โอเค ไหนดูซิว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะ Toxic Bypass Pizza Slug ก็เหมือนกับ Nightmare เลยดิ ใช่ไหม เออ แต่ดูห่วยกว่าเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมน่าจะพักการ อันนั้นไว้เท่านี้กันก่อนครับ พักการฟาร์มไว้เท่านี้กันก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะทำการสู้กับบอสซะหน่อยครับ ด้านหน้านะ ผมอยากจะรู้เหลือเกิน คือผมเดินวนๆแถวนี้หลายรอบมาก แล้วผมรู้สึกว่า ผมอยากจะ <laughs> คือมันรู้สึกแบบว่าอยากจะตีให้ได้อะอย่างนั้นเลยนะครับ ฉะนั้นผมก็น่าจะไปสู้บอสซะหน่อยนะครับ ดูว่ามันเป็นยังไงนะ ประเด็นคือตอนนี้เสียงโคตรดังเลยครับ อ้าวตายหมดแล้วด้วย โอเค คือยิ่งมีตัวเฟรโดมีอะไรเงี้ย โอ้โห ฟังไม่ทันเลยฮะ ทุกอย่างมันดูเร็วมาก แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ผมน่าจะทำการเปลี่ยนนะครับ อะไรเล็กน้อยหน่อยนะฮะ เป็นเอาไฟล์ character ออกมั้งนะครับ แล้วก็น่าจะเอาเป็น speed นะครับ แล้วก็ gift box แทนนะ คือตัวFuntime Foxy เนี่ยมันมี skill gift box ก็จริงนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาตัวเธอจะตายตอนไหน อาจจะตายก่อนคนแรกก็ซวยกันหมดนะครับ ประมาณนั้น ฉะนั้นผมว่าทำอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่านะครับ เผื่อไว้ไง เผื่อไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับ unscrew ไปหนึ่งทีสิ Bad Pizza ดูดิครับ skill แต่ skill นี่คืออย่างโหดมากนะฮะตอนนี้ Slug Snowball มาดิ ไม่กลัว ไม่กลัว โอ้โห ก็เจ็บนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะฮะ หยุดยิงได้แล้วมันตายแล้ว มาสู้กับบอสกันครับ โบรสบอยนะครับ โอเค Speed Song อุ้ย damage ผมเพิ่งรู้ว่ามันแรงมากเลยนะฮะเนี่ย Hot Cheese ไปหนึ่งทีครับ Ice Beam ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ Bad Pizza หนึ่งทีครับEndo Army Fredos แล้วก็ตามด้วยWater House เอาตายแล้ว ดูดิมัน โอ้โห ผมไม่จำเป็นต้องไปสู้อะไรมากมายนะครับผมก็สามารถ คือผมคิดว่าตอนนี้ตัวผมอะมันค่อนข้างจะฟูมากๆแล้วนะครับ แต่ว่าผมว่าเราต้อง สามารถฟูได้มากกว่านี้ว่ะนะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ผมว่าน่าจะโอ้ยบอลบอย เดี๋ยวมาได้ยังไงเนี่ยพี่ เหมือนบอลลูนบอยนะครับแต่อันนี้เป็นบอลบอยแทน เอาอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ <laughs> ง่ายๆอย่างนี้เลยนะ ตายซะไม่ตายด้วยนะครับอึดเหลือเกินเอา เดี๋ยวผมจะลองเข้าเต็นท์สักเต็นท์หนึ่งดูครับว่า จะสามารถเข้าได้บ้างสักเต็นท์หนึ่งไหม อันนี้สิอันนี้เข้าไม่ได้นะครับ อ่ะสีเหลืองอีกอันนึงไม่ได้สีแดง สีแดงเข้าได้ไหม อุ๊ยอ้าว นึกว่าเข้าได้ เจอมอนเฉย คอมิกซอง ฮอตชีต เอนโดอาร์มี่ไปเลยครับนี่จะได้จบตั้งแต่ตรงนี้แหละนะ อุ้ย ภาพมันดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ถ้ามันแบบมึนๆยังไงขอโทษด้วยละกัน ผมต้องไล่พยายามอัพเวลของ Funtime Foxy ให้มันหนักๆหน่อยนะครับตอนนี้ อ่ะงั้นเอาเป็นสีน้ำเงินดิ สีน้ำเงิน อ้าว สีเขียว อู้ What โอ้ย อะไรวะเนี่ย งงเลยครับ เมื่อกี้เหมือนแบบ ไปกินตัวไหนสักตัวหนึ่งอะ จริง โอ้ยจนโดนจัมป์สักอ้าว Red Bear นะครับเมื่อกี้ ตรงนี้อาจจะโหดกว่าตรงเมื่อกี้หรือเปล่าแต่มึนมากเลย โอ้ยโอ้ยโอเค Oh my god โอ้ Oh my god อ้าว Tangle โอ้โหตัวมันเริ่มวิปริตนะครับ เริ่มมีความประหลาดได้ Comic Song ตามด้วย Endo Army แล้วก็ปล่อยให้ตัวยิงไปครับ แล้วก็ตามด้วยอันสกรูเฮ้ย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  อุ้ยตายไป3ตัวมั้งเนี่ย โอ้เมื่อกี้เกือบไปแล้วครับ ดีเนี่ยมีแบบ ตัวนั้นห้ามไว้ เฮ้ยตรงนี้มีนาฬิกาครับทุกคน โอเค เยี่ยม นาฬิกาอันนี้อาจจะเป็นนาฬิกาอันสุดท้ายแล้วหรือเปล่าผมไม่รู้อะคือเอาจริงๆอะก่อนหน้านี้ผมทำการเดินรอบแมปแล้วนะครับซึ่งผมไม่เห็นนาฬิกาที่ไหนแล้วด้วยนะ ก็เลยคิดว่านี่อาจจะเป็นที่สุดท้ายหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้มึนมาก มันอะไรวะเนี่ย เอาหลงแล้วกู ลงมาดิลงมาดิ โผล่ตรงไหนอ้าว เราไปมาแล้วนี่ โอ้ย อะไรกันวะ ผมเริ่มมึนแล้วครับโอ้ย ใครก็ได้ช่วยด้วย <laughs> มึนเหลือเกิน อ่ะ Speed Song Unscrew โอ้ยเลขโผล่มารัวๆครับเอาอีกเอาอีก Endo Army Hot อ้าว Hot Cheese ไปแล้วนี่หว่า Unscrew โอเค มาครับ เดี๋ยวต้องเดินไปสักที่หนึ่งให้ได้ตอนนี้ เพราะตอนนี้หลงโคตรๆมีทางขึ้นทางมีทางไหนเอาทางนี้ก่อนแล้วกันนะ เอาโผล่มาที่เดิมโอ้ ไม่ดิ อ้าว ชิบหายแล้วครับมันเป็นทางวกวนนี่หว่า ไม่ดีแล้วสิถ้าอย่างนี้นะครับ ขอชีตไปดิ สลักครับEndo Army แล้วก็ตามด้วย Exit Key โอ้ยมัน jump scare ใส่ผม เปลี่ยนตัวดิ มา Comic Song เอา แล้วตรงนี้มันมีโอกาสเจอมอนไหมงั้นผมก็จะมาฟาร์มตรงนี้แล้วนะครับ <laughs> ฟาร์มทั้งที่มึนๆอย่างเงี้ยแหละนะ จะไหวไหมวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย โผล่มาตรงไหนแล้วผมว่าลงมาด้านล่างดิ มันโผล่มาตรงนี้ว่ะ อะไรกันเนี่ย เอา โอ้ยจะอ้วก คิดอะไรอยู่วะเนี่ยทำไมทำอย่างเงี้ยใจร้ายจังอะสกอตคอตัน โอ้ แป๊บนึงนะฮะผมขอแบบเงียบๆก่อนนะฮะ คือไม่ถ้าไม่เงียบนี่คือมวลรวมในหัวนี่คือจะออกมาเป็นอ้วกแล้วนะครับ <laughs> โอ้ my god เกิดอะไรขึ้น ช่วยด้วย กลับก่อน เอ้ย อึ๊บโผล่มาตรงไหนเนี่ย เว้ เราขึ้นมาข้างบนดิ เว้ ไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่ต้องลงมาด้านล่าง อึ๊บเอา what อ้าวกลับมาที่เดิมเฉยอะไรกันวะ เมื่อกี้เหมือนแบบจะมีโอกาสแบบ สำเร็จแล้วเชียว แต่กลายเป็นว่าไม่สำเร็จเลยว่างั้นเถอะ อะไรกันเนี่ย โอ้ my head my head โอเคเอาใหม่ เราลองขึ้นมาข้างบนก่อนดินะครับอึ๊บ แล้วก็เดินมาไป เจอมอนบ่อยจนแบบ เริ่มจะโมโหแล้วนะตอนที่แบบอยากจะเจอไม่เจอนะครับ ตอนที่ผมแบบอยากฟาร์มของอะไรเงี้ย จะเจอมอนหน่อยก็ไม่เจอนะ ทีนี้มาเจอบ่อยเหลือเกิน มาตรงนี้ดิOh no Oh no เอ้ยอะไรอะ White Rabbit what ตัวอะไรวะเนี่ย เริ่มมีตัวแปลกๆแล้วนะ <laughs> เริ่มแบบประหลาด เอา โอ้โห เจอตัวดีครับมา มันเปลี่ยนอารมณ์เป็นอยากได้ขึ้นมาทันทีเมื่อกี้ยังอารมณ์โมโหอยู่เข้าใจแต่ว่าตอนนี้อยากได้มากๆขอหน่อยเถอะ มาดิ เฟรดแบร์ครับตัวนี้น่าจะโหด เอาดิวะได้เลยครับเฟรดแบร์ ตัวที่คุยกับเราอยู่ตลอดเวลานั่นแหละนะครับแสดงว่าอยู่ในพื้นที่นี้โอกาสได้ของดีกว่าอีกนะครับ Megabyte Regen Song Mimic Ball ว่ะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการย้ายเอาตัวนี้นะครับเป็นตัวแรกเลยอ่ะผม reset เลยครับเริ่มจากนี้ก่อน เฟรดแบร์นะครับ Funtime Foxy Endo 02แล้วก็เอาเป็น อันนี้แล้วกันครับ Nightmare Foxy ต่อด้วย Nightmare Freddy Nightmare Chica Wither Bonnie นะครับแล้วก็ Endo 01ประมาณนี้แล้วกัน มาว่ะ ไว้อย่างน้อยก็ได้ของดีครับ แต่ตอนเนี้ย สักพักจะอ้วกจริงๆแล้วนะครับ ช่วยด้วย โอ้ยมันวนกลับมาที่เดิมหลายรอบแล้วเนี่ย มันวนมาตรงเนี้ยหลายรอบมากแล้วจนผมรู้สึก น่ารำคาญ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยอะไรกันวะเนี่ย เอ้ามาได้ยังไงวะ โอเคผมเริ่มรู้สึกแปลกๆ Comic Song Megabyte ซิอยากลอง อุ้ยแรงนะน่ะแรงนะน่ะ อย่ามา escape key ใส่ฉันว่ะโอ้ย โดนอยู่นะโดนอยู่นะ โดนอยู่นะไม่ใช่เล่นๆนะ Unscrew Bad Pizza ยา oh my god มีเพื่อนตายมีเพื่อนตาย Megabyte Comic Song Endo Army แล้วก็ตามด้วย Unscrew เอา ทำบ้างทำกลับไม่โกงเว้ย ความจริงมันสามารถบล็อก skill พวกนี้ได้นะครับแต่ว่า คือผมคิดว่ามันยังไม่จำเป็นขนาดนั้นนะ เฮ้ ผมว่าผมหลงว่ะ เดี๋ยว มึนมากเลยทุกคน เอาใหม่ดิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินกลับเข้าไปใหม่ดิ เมกะไบ โอ้ มันเพิ่มให้กับทุกคนเลยนี่หว่า อ๋อมันเป็น skill กันไว้นี่เองครับ โอเคจะจำไว้เลย คือเหมือนกับว่างั้นทีนี้อ๋องั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องมี gift box อีกต่อไปแล้วเว้ยถ้าอย่างนั้นน่ะ ใช่ปะ โอเคโอเคทุกคนอาจจะพูดว่าเอ้ยพี่ฟังผมหน่อยเถอะนะครับ ผมเข้าใจแล้วนะครับขอโทษด้วยนะฮะทุกคน <laughs> โอเค ตอนนี้ผมตั้งใจไว้ว่าถ้าผมอัดเกิน1ชั่วโมงผมจะเลิกนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าถ้าอัด1ชั่วโมงแล้วเนี่ยมันจะสักกี่นาทีนะครับ ในตอนที่ผมทำการตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ Mimic Ball ดิ อ๋อ Mimic Ball ตรงนี้ Gift Box นี่ไงเพิ่มมา4อันจริงด้วยครับโอ้อย่างเยี่ยม อย่างเยี่ยมมันคืออะไรที่สุดยอด สุดยอดแน่ๆ มันเป็นอะไรที่พูดยาก ต้องให้เธอแก้ ว้าว ประเด็นคือตอนนี้ผมกำลังคิดว่าถ้าสมมุติว่าผมใช้ตัวเฟรดแบร์ไปคุยกับเฟรดแบร์มันจะเป็นยังไงวะ ใช่ไหม ทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันนะครับ ว่ามันน่าอาจจะต้องแบบชิบหายแน่ๆเลยหรือเปล่า ผมก็ยังไม่เคยลองนะครับเพราะว่าเพิ่งได้เมื่อกี้เองไง แต่มันน่าจะแบบ น่าสนใจนะฮะมากๆเลยล่ะตอนนี้ขอ unscrew ไปก่อนหนึ่งทีครับ อะไรวะเนี่ย Bad Pizza speed โดยรวมยัง What the hell
ตอนนี้ผมตรงนี้ครับถ้าเราเดินมาด้านบนปึ๊บไปเข้าถ้ำนี้ถ้ำนี้ถ้าเราเดินไปไกลสุดจะไปไหนปึ๊บไปตรงด้านนี้แล้วถ้าเราขึ้นมาด้านบนมันจะโผล่ไปตรงนี้ถ้าเราการเดินโอ้ อะไรวะ
โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอจบ part นี้ไปก่อน เดี๋ยว part หน้าผมจะลอง สำรวจแถวนี้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับ <laughs> มึนมาก เดี๋ยวต้องเอากระดาษมาเขียนว่าตรงนี้ไปที่ไหนบ้างอะไรเงี้ย โอเค เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ